ขายคอนด้วยได้เลย คือแบบมาดูกันเถอะทุกคน คือคอนเสิร์ตรอบเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบธีมมันก็ฉ่ำ มีความเวอร์ มีความวัง มีความฉ่ำ รวมถึง list ต่างๆ มันแบบทำให้หวนชวนคิดถึงแบบ CGM48 ตั้งแต่แบบเริ่มมาจนถึงแบบจนตอนนี้ รวมถึงในอนาคตว่าแบบเราจะเป็นยังไงในรูปไหนรูปแบบไหนต่อ แล้วก็อาจจะได้เจอคนที่แบบคุณไม่คาดคิดที่จะได้เจอแล้วคุณก็จะได้เจอก็ได้ ไม่ได้มีแค่ member CGM48 แน่นอน มีเมมญี่ปุ่นมา คืออันเนี้ยเอาจริงปะคือไม่รู้เลยว่าจะมีหรือเปล่า มันอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ เหมือนคราวที่แล้วอะที่แบบจูรินะเซมไปมา คือแบบทุกคนไม่มีใครรู้ มีแค่จูริน เอ้ยไม่ใช่ มีแค่พี่ลินะรู้ แค่คนเดียว แล้วเขาก็เซอร์ไพรส์ คือแบบธีมมันคือแบบ Magic Non-Stop มันแบบเราจะไม่หยุด มันจะชูชูชูเป็นความลับอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งความลับจริง ความลับเยอะมาก ซึ่ง member ก็ไม่รู้เหมือนกัน มีแค่พี่ลีนารู้คนเดียว ซึ่งรอบเนี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบจะมีใครมาหรือเปล่า เอาจริงปะหนูว่าแอบหวังนิดๆนะแบบ คือเราก็เพิ่งได้ซิงเกิลที่ 7 แบบ Love Trip มาใช่ปะคือถ้ามีโอกาสก็อยากเจอแบบว่ารุ่นพี่ Sashihara Rino อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าได้เจอมันคงจะฟินมากแน่ๆ แต่ว่าก็คงไม่รู้ทุกคนก็ต้องรอดู คือหนูก็ต้องรอดูเหมือนกัน เพราะว่าไม่รู้อะไรเลยเหมือนกัน นั่นแหละทุกคนต้องรอดู ต้องใช่แน่ๆโหสาธุขอให้มาจริงๆเหอะคือถ้ามาจริงๆคือกรี๊ดนะเอาดีๆ คือแบบหนูอะอยากเจอมาก อยากเจอรุ่นพี่ซัชชี่มาก คือแบบตอนนั้นที่ไปกับรุ่นพี่ยูกิรินะเอาจริงๆอยากเจอเหมือนกัน แต่ว่าตอนที่ไปแบบ theater ก็ไม่เจอ ใช่ เพราะว่าเจอเป็นแบบรุ่นใหม่ๆแล้วแบบรุ่นไอจังอะไรคิดถึงไอจังเหมือนกันนะไม่ได้เจอไอจังนานเหมือนกัน แต่จริงๆคอนมีอะไรเซอร์ไพรส์แบบเท่าที่ member รู้ว่าก็เซอร์ไพรส์มากแล้ว แต่ถ้าเกิดไปวันจริงอะคิดว่าน่าจะแบบเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านี้ แน่ๆ แบบสำหรับหนูนะ คือมันแบบ คือหนูก็ไม่รู้อะไรเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าทุกคนไปรอเซอร์ไพรส์พร้อมกันนะโอเคไหม ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะทำผมอะไรดีในซิงเกิลที่ 7 ก็ทุกคนก็รอดูละกันทุกคนอาจจะตกใจแบบ <gasps> อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าอาจจะเหมือนเดิมก็ได้ ต้องรอดู ชีวิตนี้เราต้องอยู่บนความเซอร์ไพรส์ตลอดเวลา